มาต่อกันพี่น้องแบบบ่ให้ขาดตอน โอ้ยหน่วยใหญ่ขนาดวะ ข่อยปอกเปลือกข่อยว่าข่อยสิตำหน่วยหนึ่ง พอข่อยฝานแล้วเฮ็ดสับเรียบร้อยแล้วลงครกปะเคิ่งหน่วยมันคือหลายแท้วะ ซิมก่อน ตำกล้วยใส่ แม่มดส้มเนาะคือสิแซ่บว่ะ แซ่บ ใส่จานเด้อบัดนี้ แซ่บหลายพี่น้องผู้ใดอยากกินฟ้าวมาเด้อ ซื้อกล้วยมาสามหน่วยพู้นน่ะพี่น้องเอ้ยผู้ใดอยากได้มาหาข่อยเด้อข่อยแบ่งให้หน่วยหนึ่ง ผู้ใดอยากกิน ความหิวความอยากยามไปซื้อนะบ่ได้คิดดอกว่ามันหลายหรือมันจั่งใด หยิบใส่อย่างเดียววะ โอ้ยใส่ตะไคร้แซ่บ สมุนไพร แซ่บพี่น้อง กินบ่ มาเด้อ ทอดกากหมู ทอดกากหมูแล้วก็มากินนำตำอันนี้ แซ่บ มา แซ่บอีหลีว่ะ สมอยากอยู่พี่น้อง ตำกล้วย เคิ่งหน่วยแค่นี้เองที่ข่อยตำไปอ่ะ ได้พูนจานไหม แซ่บนะทอดกากหมูกันเด้อ รู้สึกว่ามันคือเงียบเหงาแท้มื้อนี้แหมข้างนอกแหมพี่น้อง อันมื้อนี้ น้ำแข็งมันหิมะบ่ตกเนาะแล้วทีนี้ น้ำแข็งมันเริ่มละลายนะพี่น้องมันก็เลยเป็นจืนๆแฉะๆจักหน่อยนะ เบิ่งเงียบๆข้างนอกบ่มีคนไปย่างไปเล่นนะ ข่อยลืมว่า ข่อยสิเปิดไฟอันทอดอันนี้เนาะข่อยบ่ได้เปิดข่อยก็เลยต้องมาถ่าให้มันร้อน นี่พี่น้องข่อยมีแนวมาอ้าง อยู่ไสวะ โอ้แซ่บตำกล้วยแซ่บแฮงนี่ อิหยังฮู้บ่ กากหมู เป็นหนังหมูอบแห้งแล้วข่อยก็เอามาเก็บใส่ไว้แบบนี้บัดยามสิกินก็เอามาทอดกินทีละหน่อยทีละหน่อย นะพี่น้อง มันจะได้กรอบ ถ้าเกิดว่าเจ้าบ่เก็บไว้แบบนี้แล้วเจ้าทอดเบิดนะพี่น้องเจ้ากินบ่ทันดอกมันสินิ่มก่อน คือว่าเจ้าทอดแล้วเจ้ามีโหลใหญ่ๆมีโหลใหญ่ๆเจ้าใส่ไว้คือโหลจั่งซี้นะโอเค เห็นบ่ ข่อยอบแล้วข่อยก็ใส่ไว้ ยามได้ตั้งหลายเด้นี่เห็นหน่อยๆจั่งซี้ทอดออกมาได้ตั้งหลาย อันนี้ อันนั้น อันหมูกรอบข่อย หมูกรอบ เมื่อวาน มันเหลือจากผัดคะน้าเนาะข่อยก็สิมาทอดอีก เพราะว่ามันเย็นแล้วพอมันเย็นแล้วมันเซากรอบนะพี่น้องข่อยบ่ได้ใส่ไว้ในโหลนะ ข่อยก็เลยสิเอามาทอดก่อน สิทอดหนังหมูนำจักหน่อยกินกับตำกล้วยว่างหันนี่แซ่บว่ะ บ่ได้กินโดนเลยตำกล้วย5 ปีแล้วตั้งแต่มาอยู่นี่บ่ได้กินตำกล้วยเลยพี่น้องเอ้ย คิดอยากแฮง เห็นคลิปมัน ผู้สาวนี่ <laughs> ตำอ่างนั่งกินหั่นตะไคร้ใส่ น้ำลายตามเพิ่นแม่อยาก หากล้วยบ่พอจักเทื่อว่าจะได้กล้วยมานะพี่น้อง ก็เลยได้เฮ็ดกินมื้อนี้ล่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันอีกเทื่อนึงเด้อ มาพี่น้อง ทอดเสร็จแล้ว กากหมูอันนี้ข่อยทอดน้อยเดียวข่อยทอดอันหมูกรอบเมื่อวานให้มันเป็นกากหมู มาเด้อมาเด้อ เสียงแคบหมูแตกไหมทอดร้อนๆเลย แซ่บอีหลีว่ะตำกล้วย มันฮ้อน โอ้ยเสียงกรอบ ดังไปฮอดไทยแลนด์พุ่นน่ะ <laughs> ข้อยก็เป็นบ้าไปเป่าตำกล้วยไหมอันนี้มันฮ้อนเป่าตำกล้วย <laughs> มาครับ บ่ได้กินอ่างโดนแล้ว ผู้ใดหิวข้าวคิดหยังบ่ออกมาเบิ่งข้อยกินเด้อ เดี๋ยวน้ำลายแตกหิวนำ ไปหาเฮ็ดกินบัดทีนี้ เป็นเด้ข่อยบางทีคิดหยังบ่ออก เบิ่งคลิปผู้นั้นคลิปผู้นี้เขากินอีหยังซี้ หิวอยากไปเฮ็ดกินนำเขา กรอบเนาะ แซ่บ ไปเด้อ 7 นาทีแล้ว เดี๋ยวสิโหลดบ่ได้ เดี๋ยวหมู่เจ้าสิบ่ได้เห็นข่อย แซ่บแซ่บ โอ้ย เหี่ยปาก ไปกันเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ขอโทษขออภัยทุกคนที่มากินอ่างเด้อ